สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีการหยิบยกเอาทักษิณชินวัตรกับประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน น่าสนใจครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้นะครับ บอกว่าย้อนเทียบจุดอ่อนจุดแข็ง ทักษิณกับประยุทธ์กับว่าที่นายกในมุมนักเขียนซีไรต์เริ่มต้นที่วิมลไซนิ่มนวลนะครับ ซึ่งเป็นนักเขียนรางวัลซีไรต์วิมลได้โพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก นะครับในหัวข้อที่ว่าว่าที่นายกรัฐมนตรี โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าดูคนที่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีทีละคนเนี่ยเราก็จะตัดสินใจเลือกได้ง่ายขึ้นนะครับ แค่ดูว่าใครมีประสบการณ์และมีความสามารถที่จะบริหารราชการแผ่นดินเป็นอันดับแรก เห็นจะมีก็แค่พลเอกประยุทธ์กับคุณทักษิณเท่านั้นแหละครับที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรี ทีนี้ลองแยกแยะอย่างนี้นะครับ คุณทักษิณเนี่ยเป็นมาก่อน เป็นมานานจนทหารยึดอำนาจจากคุณยิ่งลักษณ์ คือช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิ่งที่ทักษิณทำเนี่ยมีประโยชน์ไหมก็มีนะครับ ส่วนมากจะเป็นเรื่องของประชานิยม แล้วก็หลายๆเรื่องก็เป็นโทษแก่ประชาชนเหมือนกัน อย่างเช่น โครงการจำนำข้าว เละเทะ สูญเสียภาษี และก็ฆ่าไปมากมาย แต่กลายเป็นประโยชน์มหาศาลแก่คนโกงชาติ และชาวนาต้องฆ่าตัวตายไปทั้งหมด ยี่สิบสอง คนด้วยกัน แทบจะพูดได้เลยนะครับว่าทุกนโยบายทุกโครงการเนี่ยเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวของนักโกงชาติทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าคนโกงชาตินั้นมีนโยบายส่วนตัวก็คือว่าแปลงเงินภาษีเป็นของตน หรืออย่างที่คนรู้ทันเนี่ยเขาเรียกกันว่าทำธุรกิจในการเมืองนั่นแหละครับ คุณทักษิณเนี่ยสร้างภาพตัวเองว่าเก่ง สร้างภาพตัวเองว่ารอบรู้ สร้างภาพตัวเองว่าทันโลก สร้างภาพตัวเองว่าความคิดเนี่ยก้าวล้ำกว่าใครแต่สำหรับผมเนี่ยนะครับ ผมเห็นว่าเขาตกยุคไปแล้วนะครับ สิ่งที่เขาเก่งตอนที่มีอำนาจ ก็อย่างที่คนสนใจนะครับ เรื่องบ้านเรื่องเมืองรู้นั่นแหละครับ ว่าเก่งอะไรแล้วก็ยังไง เขาเป็นพ่อค้านักธุรกิจคนหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งร่ำรวยมาด้วยวิธีเดียวกับที่เขาใช้ในการเมืองนั่นแหละครับ เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล คุณทักษิณก็จะบริหารราชการแผ่นดินหรือว่าชักเชิดคนในพรรคอยู่นอกประเทศเหมือนกับที่เคยทำมาทีนี้มาดูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันบ้างนะครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว แปด ปี อยู่ในสถานการณ์ของประเทศไทยแล้วก็สถานการณ์ของโลกที่เป็นปัจจุบันตลอดมา การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยอยู่ในมือนะครับรู้หมดเรื่องการทหารเรื่องความมั่นคงทั้งภายนอกภายในประเทศรู้ดี รู้เรื่องเศรษฐกิจพอที่จะตัดสินใจได้ ประการสำคัญเนี่ยคือความจริงใจ คือความซื่อสัตย์ซึ่งพอช่วยให้คนใกล้ตัวแล้วก็รองๆเนี่ยเกรงใจบ้างนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าหัวไม่โกงหางมันกระดิกได้ไม่มากหรอกครับจะบอกว่าไม่มีคอร์รัปชันเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับ ทีนี้เมื่อมีจุดแข็งเนี่ยก็ต้องมีจุดอ่อน จุดอ่อนคือเรื่องการปฏิรูปตำรวจเรื่องการศึกษาเรื่องการสาธารณสุข ดังที่เคยประกาศเอาไว้นะครับแต่มีคนบอกว่าสองเรื่องหลังเนี่ยทำบ้างแล้วส่วนตำรวจทำอะไรหรือไม่อย่างไรถ้าดูข่าวก็ต้องบอกว่าแย่กว่าเดิมนะครับ นักการเมืองคนอื่นๆที่มีประสบการณ์หรือว่าเคยเป็นสสเคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้ว ก็เป็นนายกรัฐมนตรีได้ดีไม่ดีไม่ทราบนะครับตั้งแต่คุณอนุทินคุณจุรินทร์คุณสุวัฒน์คุณกรณ์คุณหมอวรงค์ส่วนคุณธนาธรเนี่ย ผมไม่พูดถึงดีกว่า ประเทศไทยเรามีนักการเมืองที่ดีหลายคนนะครับแต่ว่าความดีในสนามเลือกตั้งเนี่ยมันใช้ได้ไม่มากเท่าไหร่หรอกครับ มันสู้กระแสสู้กระสุนสู้กระสันไม่ได้นะครับจึงต้องอาศัยโชคช่วยด้วย เราจึงต้องอยู่กับการเมืองแบบลุ่มลุ่มดอนดอนสุขสุขดิบดิบครึ่งบกครึ่งน้ำนักการเมืองครึ่งหนึ่งพัฒนาประเทศอีกครึ่งหนึ่งทหารบ้างพลเรือนบ้างอยู่ๆกันไปครับ เพราะว่าลมปากและการสร้างภาพของนักการเมืองบวกกับผู้เลือกตั้งที่เลือกนักการเมืองด้วยแรงจูงใจไม่ได้เกี่ยวกับงานเมืองเนี่ย มันมีซะมากด้วยนะครับ